สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาพามาดูนี่ครับสวิตช์ แตกนะครับวิทยุเนี่ย ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนสวิตช์ไปแล้วนะครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ แล้วมันก็ได้ไม่นานแล้วสวิตช์ก็แตกอีกทำไมมันเปลืองอย่างนั้นสวิตช์หรือว่าตัวนี้มันสูงไปไหม เวลามันตกมันล้มหรืออะไรมันหมุนไปมันหลุดมันแตกไงนะ ไม่น่าจะแตกเร็วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะ ภายในก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่คอยวิทยุ AM เขานั่นเอง มีร่องรอยการบัดกรีสวิตช์เปลี่ยนสวิตช์มาแล้วนะแบบเนี้ย พูดอะไรวะเนี่ย เอาแล้วมาแกะออกมาครับแกะมาดูกันนะครับแตกนะครับ สวิตช์ดัดแปลงเนาะ สวิตช์ไม่ได้เป็นไรหรอกครับสายขาดนะครับสายขาด ตรงสวิตช์นะครับ เพราะขาสวิตช์แบบนี้กับตัวเดิมมันก็เป็นคนละแบบกันนะครับ ทีนี้ สายไฟถ้าจะต่อหรือว่าลวดที่จะต่อต้องเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะครับตรงนี้ บัดกรีเข้าไปเนาะ จะได้แข็งแรงนะครับ โอ้สวิตช์ไม่ได้เป็นไรนะครับมันน่าจะเป็น ถ้าเครื่องตกหรือว่าเราหมุนปิดแรงๆหน่อยนี่โอ้สวิตช์เขาค่อนข้างฝืดนะครับเพื่อนๆฝืดนะครับ ฝืดนะสวิตช์ฝืดนะครับพอสวิตช์ฝืดแล้วเนี่ยเวลาหมุนมันจะหมุนไปทั้งแกนแบบนี้นะฮะ มันก็มีโอกาสที่จะแตกได้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการนะ บัดกรีตัวนี้เป็นลวดขึ้นมาเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับนะจะได้แข็งแรงนะครับ มันเป็นสายไฟนะเส้นในสายไฟนะครับเอาไม่อยู่หรอกครับมันฝืดนะสวิตช์มันฝืดมากนะครับเนี่ยไปแล้ว นะครับ แล้วฝืดขนาดนี้เวลาหมุนมันจะขาดง่ายนะถ้าเราเอาสายไฟเส้นเล็กๆเอามาต่อ ตัวนี้จะต้องเป็นขาพวกขาทรานเตอร์ตัวใหญ่ๆหน่อยนะ แล้วก็บัดกรีเข้าไปก็น่าจะได้นะครับน่าจะได้อยู่นะครับ ในกรณีตัวนี้นี่ใช้สายไฟนะเส้นในสายไฟ ผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นขาอุปกรณ์แบบอย่างนี้นะครับ มันเสียแล้วล่ะตอนนี้นะครับแต่ขายังอยู่เนี่ยก็เป็นบัดกรีขึ้นมานะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะแข็งแรงนะ เดี๋ยวลองดูนะครับขาอุปกรณ์พวกนี้ น่าจะแข็งแรงกว่าที่จะเป็นสายไฟนะเพราะสวิตช์ตัวนี้หนืดมากนะครับ เพื่อนๆครับ ผมเอาขาอุปกรณ์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ บัดกรีเข้าไปอย่างนี้นะ ในการต่อขานะครับ ทั้งหมดก็5ขานะครับ แล้วก็ลวดขาอุปกรณ์เนี่ยจากด้านล่างนี้ขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลยนะ ตัวนี้คือขาหนึ่งของวอลลุ่มนะครับซึ่งเป็นขาที่เขาลงกาวนะ ขึ้นมาใส่ตัวของวอลลุ่ม รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนนะ แน่นอิงติ้งเลยวะทำไมโอ้นะครับ ลองดูนะ เผื่อมันจะใช้ได้ และอาจจะใช้ได้ดีนะครับ ในกรณีที่วอลลุ่มมันขามันไม่ได้ขามันไม่ตรงแล้วก็ต้องตัดขาวอลลุ่มออกไปเนี่ย เอาขาอุปกรณ์ใหญ่ๆหนาๆหน่อยเดี๋ยวบัดกรีดีๆนะ ก็ขาพวกนี้นะ เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ผมก็ยึดลงที่ตัวเขาเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะได้การนะเพื่อนนะคิดว่าน่าจะแข็งแรงอยู่เพราะว่ามัน แน่นมากเลยนะครับนะ แต่ก่อนนี้ มันเป็นสายข้างในของสายไฟมันอาจจะบางไปนะครับ วอลลุ่มก็มีความหนืดสูงมากเวลาหมุนก็อาจจะขาดได้ หรือว่าตกอะไรพวกนี้ ก็ขาดได้นะแต่ว่าตอนนี้ รู้สึกว่าจะมั่นใจนะเพื่อนนะ เนาะผมคิดว่ามั่นใจนะครับ
ตัวนี้ก็เลย
แข็งแรงนะครับแข็งแรง อ่ะว่ากันไปนะครับแข็งแรงละ ขาอุปกรณ์เนาะแข็งแรงนะครับ มันอาจจะสวิตช์เนิร์ดนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวนี้มันสูงนะมันสูงพอมันกระแทกอะไรต่างๆเวลาล้มลงไป หน้ามันล้มเนี่ยนะครับสวิตช์ตัวนี้พอมันสูงแล้วมันอาจจะกระแทก นะครับก็ประมาณนี้นะครับเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าดามขาแข็งยาวๆใช้ขาอุปกรณ์ที่มันแข็งๆเนี่ยดามเข้าไป น่าจะแน่นดีนะเพราะทำอยู่นี่แน่นอยู่นะครับ